นะกลับทักทายสบายดีพี่น้องมาเน่เกี่ยวเขามาเมือนแหลกแขกมานพี่น้องเอ้ได้เขาเขามันชุกก่อนเขาก็งามขนาดเขาว่าหน้าวานไม่ได้หยาสิประมาณหาสิบม,มัดนี่แหละอามาก็เลยชิม,มาฟาดตีพอได้กินเขาใหม่พี่น้องเอ้นี่เขาก็ได้ มีตั้งแต่ยาพี่น้องเอ้ยเข่าเนี่ยประมาณเนี่ยสิได้อยู่บ่พอสอบอยู่บ่อ้าวท่านั่ะกำลังฟาดเข่าตีเข่าเอาฟาดอันนี้แม่นฟาดเข่าพี่น้องเอ้ยแบบวิธีดังเดิมสมัยตะกี้ฟาดเข่าแบบนี้นแหละยอดยุ้ จะเข้าพอแม่เข้าเฮาก็เกิดท่านแต่ก้อนนี่ต้องใส่ไม้ฟาดฟาดแบบนี้แหละเขาไล,าลา่ๆเน่ตีฟาดขึ้นแล้วเหยียบกองมันขึ้นเพามันกองพนเสียงตีเขาแต่ละบอนในดังถึมถึมเสียงดังก่องไปหน้าผู้นั่นผู้นี้คำแรกมากก็ต้องได้ฟาดเขาตีเขาใส่ใหม่วิธีขัด เหยียบคอลงข้อ,ขอ,อประมาณเนี่ย <c oughs> โอ้เขาล่นไ้กันนดเนาะถือว่าย้อนยกเพราะว่าเขาเขาได้โบหลายเสียเขามาปั้นกันบโบได้พี่น้องเขาบ่ปัน้นหายได้มันน้อยสิประมาณ สอบหนึ่งก็ได้ก็จะได้กินเขาใหม่ฟาดแม่นี่ฟาดบังดูย่อนยกบังดูวิธีฟาดเข่าวิธีสิ์ปดปุ่นสิ์เข้าก็ได้ไก่ตั้มอ๋อพี่น้องผู้่าก็รู้เคยนี่มาฟาดเขานะ เพื่เอนเงิที่เป็นแนวอะไรวิธีผาดเขานะ่าอันนี้เป็นสาธิตวิธีผาดเข่าแต่สมัยก่อนคอยยังหน่อยจะได้ใช้ได้นี่แหละนนข้างนอกขึนทั้งที่นี่เข่ามันจะโดนเจิงหัวเข่าได้เราก็จะเอาขึ้นทั้งขาจังสิเป็นกระพปรงครับ มันฟงแล้วเว้ยบาดในห้าสีชิดเ้าจะชิดออกจชิงวานอย่งนะเรียกว่าเ้าจะคัดเ้าจะเอาคัดลงลุ่มพี่เวลาเ้าสีชิดเพื่อองทีเวลาผัดคัดต่างตึงห้านี้นี่สามเบิ้งเ้าจะไปไกลไปไหนก็ได้

ไอลูกเต้าผ่านกมันข่าวทำมาบ่งวิธีการของบาแม็กโอ้เพื่นบด้จับเลยได้เนาะแบบแบบเอาวันไม่ลาดคาดเขาเลยพี่น้องเฮ้ยวิธีการขอเพื่นนั่น เออจะพลาดเับฮะบได้ได้ตัวนี้มันเลื่อันนี้เมนเทคนิคของบาร์แมกบามกันเลื่เลยฮะบันยากก็มือจับเลยเพื่อนเพื่อนก็มีเทคนิคของเพื่อน ชิได้บ่อชอบหนึ่งครับอ่ะคือชิได้ยื่อนอช็อบหนึ่งเนาะชอปนึงมีผู้ฮู้แต่ว่าทึ้นมันทึ้นว่านอะสอบนึงแล้วโอ้เขาหน้าวานเพิ่นพี่น้องเลยเพิ่อนวานช็องให้ขึ้นมันนี่เข้าปลูกนี่สอบหนึ่ง <c oughs> <c oughs> แต่ว่ามันหลุดน้ำกันเบิง่งว่าบัดเกี่ยวแล้วมันสิได้ผลสิได้จักสอบพี่น้องนี่แหละ เข่าเพิ่นก็ได้อันนี้เบ้นบ้าแม็มกไอเดียของบา้าแม็กเพิ่นหวานซองให้เอาเข่าหนึ่งสอบไปหวานสีไดเข่าปลูขึ้นอยู่บ่หรือยังไงพี่น้องเอ้อลุ่นน้ำกันให้พี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันว่าว่าสีไดขึ้นขึ้นหรือบ่เอ,อ้เออเออาเพิ่ดฝาดเข่าเอ้าฝาดแล้วเขาก็ะชีดตาก แล้วก็เอาไปซีกินเขาใหม่กำลังชิลองกินเขาใหม่นี่แหละให้อื่นนะเพราท่านชุกน้อย,อยเหลืองแล้วแต่วา่าท่านพอเกี่ยวให้นี่มันหน้าหวานมันก็เลยสุกก่อนมองเขาหลีบลายลิ้นเนาะลายลี้นเขาหลีบนี่ยฉีดบงังกันนะฉิดบงังดูเอาบัง <c oughs> โอ้ยที่ของเพิ่์นจวดนะคับอ่ะจะนักใหญ่ทุกคนติดตามบึงเนี่ยพี่น้องเลยติดตามบึงผลงานของบ่าวแม็กเพิ่นวานเองเขาปลูกนึ่งสอบบัดฟาดแล้วในสีดายไลฟ์บันไดให้พี่ไหหน้องมาเบิรงน้ำกันมาหลุ่นน้ำกันวันสีด้ย ขื้นขึ้นหรือบอ่อขั้นใดขึ้นขึ้นกันยังใครอยู่เรียกว่ากำไรจากเครื่องสอบชิบุได้บอก่สอบเครื่องข,ข,ข,ขั้นใดสอบเครื่องนี้กำไรมันเครื่องสอบเบื้งคนผ่านช่องชำระเท่านั้นทิ่มเนี่ยเพราะว่ามันอันนั้นรลายนี่จะเขาลี ถ้ามันได้หมากได้ผลนี่เพิ่นกระชิวานอีกช่องให้นี่ขั้นได้สองสอบนี่บ้านนี้เพราะว่าทื่นมันสอบหน,นึ่งเลยกำไรได้สอบหนึ่งนี่เพิ่นกระชิวานอีกแต่ว่าขั้นได้ท่อทื่อนี่เบาหวานเจ๊เองดูนี่นี่นนนาขาดเขาอันนี้แม,ม่นมวิธีฟาดเข่า,ขาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเดินมาฟาดเขา่า แต่ข้าวพ่อแม่เห่านี่ต้องใช่มไม้ฟาดคนรุ่นใหม่รุ่นหลังอาจจะบ่เคยเห็นว่าฟาดเขาแนวใดอันนี้คือฟาด <c oughs> <c oughs> เขาฟาดแล้วเรียบร้อยิสดงกำไรอยู่บ่าโอ้ได้ยูดอกได้ยู่สิประมณสอบเครื่อง สิได้คำไรกยี่ดอกเครื่องสอบเอาสิ่ห้ายเลยบ่เนี่ยเล่ยสิตากตากใช้ก้อนเนื้อเมียนนั่นเอาเสซอ๊ะเอาขี้เนี่ออกก่อนบ่ยังสูงสุดกระแมนบวกเกินสองสอบฮะตอนนี้พี่น้องกำลังรุนใจจดใจจ่อว่าสิได้สองสอบหรือบ่ ขันไดช่องสอบเนี่ยือว่าพินาชิวานี่กว่าฉันได้กำไรสอบหนึง่งมอต้นทื่อมันสอบหนึ่งเลยเด้ขันไดช่องนี่ยขั้นใด,นก,ดกำไรสอบหน,นึ่งก็ว่าดีมีกำไรเด็กขันได้สอบหนึง่งท้อทื่อนี่ก็บ่าวานสีดำบ่าหน้าช่องให้อันนี้เป็นไอเดียของบ่าวแม็ก <c oughs> เอา้ามาสรุปผลงานบ่าวแม็กบาทนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยได้แต่ขับผูกขึ้นขับผูกกระโปรงอยากเต็มคักบันไดสั่มขับผูกสอบหนึ่งก็ได้สอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยแล้วอะไรเนี่เนี่ยพี่นาในซีโบเดวาเนี่ยนนอะไรแบบนี้ <laughs> เอา้าวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากชั้นเรียก่อนพี่น้องให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งบ่าวแม็กเพน่ด้เด้อพอมีกำลังใจอย่าคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย แน่บังผูดให้เขากันนาบูดพูดโหยอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นบ่พอใจว่าฉันทั้งแม่เพิ่นก็ได้ว่าได้เขาหน่อยโพดว่าฉันเอ้จาจะได้ขยามันน้องพี่น้องนอกพอได้กินเขาใหม่เขาชอบในแหละซีไปซีกินล่องเบิ่งเขาใหม่แฉบๆจากบาดอันนี้แหละซีวิตเศร้าห้ยเศร้าหน้าพี่น้องเอ้ยกระประมาณนี้อ่าลองกินเขาใหม่แฉบๆฉบบางคนแต่ว่าบ้าแม่เพิ่นก็เฮ็ดหน้าลายทงในสองสามทงผมได้พี่น้องเอ้ยจู่เพิ่นดำเพิ่นบ่นทันได้เกี่ยว เพิ่นกะเกี่ยวแต่เขาเพิ่นหวานก่อนเอาังไดกติดตามและก็ให้กำลังใจทั้งบ่าแม็กพี่น้องเ้ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิได้เกี่ยวเขาแลลวเนาะหน้าตบบันดำก็ถือว่าพออยู่พอกินอยู่พี่น้องอ้ยง่ามธรมรมดา